นี่เราขุดตอไม้ยังไม่เสร็จนะครับ รถหกล้อก็มาแล้ว
เหลืออีกสองตัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ หลังจากหายหน้าหายตา ไปหลายวัน
ปิดเทอม
<laughs> ปิดเทอมเกือบเดือนน่ะ <laughs> ต้นไม้อะเจอน้ำเจออะไรเนี่ยผุเร็วมากเลย
ทำเมื่อไหร่นั่นวะ ที่ไอ้ โต เห็นไอ้เขาโกงไอ้ปลูกไม้อย่างนี้ใน ในสระ กองใหญ่แล้วมียางรถแล้วไปร้านไปเผา เผาแล้ว จะลามทีนี้
โอ้ยเอาอีก้
โอ
แล้วยางมันไม่ดีเลย
ครับ
ครับ มีแต่ต้นไม้โตเร็ว
ไป
โตเร็วผุเร็วแก่นเร็ว
ไป ไปเมาปูกระเบื้องให้ครับ หวังดีประสงค์ร้ายทีนี้ <laughs> เห็นมันรกเลย
ให้เอามะพร้าวนะ ถ้าไม่ขุดเดี๋ยวมันก็งอกข้างนี่
มันก็จะไปไปบ้านกุ้งตับ
ครับ ต้นนี้ ต้นสเกบอกหัวหน้า
ผมไม่รู้ในถามเลยว่าเห็นเขาบอกว่าเป็น ฟืนดีไม้ดี
ไม้ดีครับเผาทานได้ดีเลยต้นสเกอ่ะ
เขาขอแล้วแต่ว่าวันนี้เขาไปวัด
อ๋องั้นเอามาเอาทีหลังไป
เขามาเอา
นี่ถ้าผู้ใหญ่เป็นนี่ถ้าว่างแกมาเอาแล้ว <laughs> แต่เอาไปแกว่าเผาทานเลยแต่ไม่ได้เผาหรอก ไฟมันเน่าทิ้งเฉย <laughs> โครงการของแกเนี่ยหลายปีแล้ว เผาถ่านนะ เผาถ่านขายก็ได้ กำลังขายดีหยุด <laughs> โอ้แต่ติดเหล้า <laughs> ดีนะดินอ่อนขุดง่าย ตอไม้ขนาดนี้นี่สบายอยู่แล้วแหละเจ้า เหลืองของเรา ขนาด
เราเรา
สองสามคนโอบนี่ยังเอามาแล้ว
เก่ง
นับภาษาอะไรที่โตเล็กๆขนาดนี้
เอ้ยเคียวยังไปเอามาเมื่อวานสองต้นใหญ่ <laughs> แหมไม่โคไปขุดต้นนี้ ต้นสำเร็จ เอาไปปลูกเออ
นึกว่าเขาบอนในต้น พอมีราคาหน่อย แหมต้นซ้ำแขน
จากสวนเขาเหรอ
หายแล้ว
แต่มันก็รู้จักใช้เงินนะ
เพราะว่า กลัวแต่มัน เมาแล้วน้ำมืดตกไอ้ตรงนั้นตายอ่ะ ทำทานขึ้นไป
อืม
ที่นั่งกินเหล้าเขา
เฮ้ยทำอะไรสูงนะครับ
นั่นเลยครับ สูงแล้วก็ จะมีไปเรื่อยไปไกลไปหา ต้นมะม่วงเขาตัดเขาจะทำ จะท่อมอยู่บนนั้นโอ้ย
อ่ะดูเสี่ยบอมจะ
ที่เขามะม่วงนั่นแหละ
เออง่ายอยู่ต้นนี้
ร่างกายมันไม่ค่อยดีเหมือนเขาด้วยมัน ดูแต่ผอมเดินจะไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
เพราะว่าไม่น่าไปเดินหน้ามืดตกแน่นอนเลย
มาดูวิธีการขุดรอบกำแพงครับแต่ละคนนี่ สมองไม่เหมือนกันนะ เสี่ยบอมจะงัดแบบไหน อ่ะ แต่ว่าฝั่งนู้นก็ทำแรงไม่ได้เดี๋ยวกำแพงเข้ามา อันตรายครับต้องใช้ประสบการณ์ ป๊ายันนี่สอนมากับมือนะแต่ไม่รู้เขาจำหรือไม่จำก็ไม่รู้
เก่งกว่าคนสอนหรอมั้ง
<laughs> อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะงัดไปอ่ะ อ่า อ่าเขาจะทำยังไงอ้าวอ๋อเขาใช้ฟันจิกเอา เออ อ่าอ่า เออฉลาดนี่หว่า เออ เอาเล็บ ตัดก่อนเลย เออ แมนแมน มาขยับอีกนิดหน่อย เออ เอาล้วงเข้าใต้กระโปรงเลย อ่าล้วงใต้เข้ากระโปรงเลยเอา เงืดเลย เอา
รูนะเบี้ยวเลย
ฮะ
รูนะเบี้ยวเลย
อืมไม่เบี้ยวเออวันนั้นเบี้ยวนานแล้ว
ออกยิงใหญ่เลย
อืม รางมันชนไปฝั่งนู้นไม่ได้ไง แต่มันก็ชนออกข้าง ตัดแอบกำแพงก่อน เออ ถ้าไม่ขุดออกเนี่ยมี แนวโน้มที่จะงอกมาคืนนะ ถ้าสมัยก่อนนี่วันหนึ่งนี่ได้ไหมใช้คนขุดนี่สองคน น่าจะยากเนาะ
ยาก
ตัดรากก่อน อ่าดึงมาเออ ฝั่งนู้นเลย ระวังโดนกำแพงเด้อ ถ้าไม่ติดกำแพงนี่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ปั่นรอก่อนดินเข้ามันตึง อ่าค่อยๆเซะ เดี๋ยวดูเด้อระวังมันโดนกำแพงเด้อเดี๋ยวมันงัดไปมันโดนกำแพงอ่ะ อ้าวโยกโยกโยกเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ร่างมันชนใต้กำแพงอ่ะ อ้าวอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ายกด้วยยกด้วย กดผ่านด้วย เอาเอา อ่ายกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ยกยกยกเออ เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้มืด อ่ะคลิปนี้ยาวหน่อยครับ เออ อ่ายกขึ้นเลยยกขึ้นเลย เอายก เอางัดทางงัดเลยเอา เอายกขึ้นเอา อ้าว บัส ไม่ยอมมาเลยสู้ฉีกไง อ่ะฉีกมาครึ่งหนึ่งก็เอา เออ สู้มาครึ่งหนึ่งนะ มือที่ไหนนะ บอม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่เลย กำแพงเขาจะมาด้วยไง งัดไปไง โอ้ มันมันมันไปข้างกำแพงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเรียบร้อยแล้ว โอ้ใต้กำแพงจริง
เข้าไปในบ้านเขาเนี่ย เข้าไปในบ้าน
ที่ใดที่กวนไปข้างล่าง
เออ นั่น
ไปข้างล่างเขา
อ่ะดีแล้วที่เอาออกได้ <laughs> ตอหม้อเขาอยู่
ไปหากินในบ้าน
ข้างบนนี่เอง เออผ่านตอหม้อ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ